อ๋อของปัดปัดอยู่ๆก็นึกถึงคำแม่ค่ะ เอาอีกแล้ว
ว่า
แม่เคยส่งข้อความมาให้ในมือถือนานละแต่ปัดจำได้ตลอดเลยเพราะว่าแม่เป็นคนพิมพ์ไม่พิมพ์มือถือไม่พิมพ์ไม่เคยจับแทบไม่ใช้มือถือเลยแต่แม่พิมพ์ข้อความมาให้ จำประโยคนี้ขึ้น
ก่อนเข้าบ้านนี้เหรอ
นานมาแล้วค่ะเวลาเจอการแข่งขันหรือว่าเจอคำวิจารณ์อะไรเงี้ยแม่จะบอกว่า
อืม
แม่จะบอกว่ายิ้มฝึกพลังยิ้มรับในทุกสถานการณ์นะคะ
ใช่
เจอคำวิจารณ์ไม่ไขว้เขวนะลูกทุกอย่างที่เขาให้ถือเป็นการเรียนรู้แม่จะอยู่กับลูกตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ปัดก็เลยตกผลึกว่า มันทุกอย่างไม่ว่าจะสังคมรอบนอกเลยมันมีการแข่งขันหมดเลย
ใช่
<laughs> มันมีการแข่งขันหมดเลย
เอาอีกแล้ว
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง ไอ้ยังไง พูดไม่ได้ค่ะพ่อกับแม่นี่
เออใช่
ใช่ใช่
ทำไม
ใช่มันมีการแข่งขันหมดเลยเช่นการแข่งขันวันนี้ทีมอะไรทีมอะไรแต่คือปัดไม่จุดโฟกัสตรงนั้นเลยปัดกลับมาถามตัวเองว่าเราแข่งกับตัวเองชนะหรือยัง
อืม
เออคือแบบกลับมาย้อนคิดค่ะย้อนคิดแล้วก็ตกผลึกให้ได้แล้วก็มาดูว่าแต่ละทีมแต่ละทีมอ่ะมันมีการผสมผสานกันหมดเลยค่ะทีมนึงครีเอทีฟทีมนึงเป็นระบบเนี้ย
อืม
คือเราไม่สามารถ perfect ได้ได้ด้วยตัวเองเออมันต้องผสมผสานกันหมดเนี้ยค่ะ
อืม
คือมันทำให้ได้เรียนรู้มากขึ้นค่ะกับกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราทำมาจนถึงวันเนี้ยมันตกผลึกจนเกิดเป็นความคิดที่สอนตัวเองอะค่ะเออแล้วปัดคิดว่าถ้าสอนตัวเองได้มันน่าจะส่งต่อคนอื่นได้ด้วย
อืม ดี ใช่
ค่ะ
อัสมาแต่วันนี้ใส่ขนตาสวย